ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในวันอังคารนะครับวันนี้ 30 ธันวาคมครับก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของปี 2557 นะครับ แล้วก็เป็นวันทำการ นะวันสุดท้ายของปีเช่นเดียวกันของตลาดหุ้นไทยนะครับ ก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการซื้อขายนะครับซึ่งก็คงจะอีกในประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนับจากนี้เราไปดูภาพของการลงทุนของตลาดต่างประเทศกันนะครับซึ่งก็กลับมาเปิดทำการหลังจากผ่านพ้นคริสต์มาสนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับบรรยากาศการซื้อขายก็ยังเป็นไปด้วยความเงียบเหงานะครับเพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่ก็คงจะรอให้ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปก่อนฮะจึงจะกลับเข้าสู่ตลาดกันอีกครั้งหนึ่ง ที่สหรัฐอเมริกาครับก็ปรากฏว่าไม่มีปัจจัยอะไรที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าบรรยากาศการลงทุนนักลงทุนเองก็ไปมองในเรื่องของยุโรปนะครับสถานการณ์การเมืองของกรีซนะครับซึ่งการลงมติรอบสุดท้าย เพื่อที่จะเลือกประธานาธิบดีของสภาไม่ประสบความสำเร็จนะครับตัวนี้ก็มีผลกระทบต่อตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็กระทบมาถึงตลาดหุ้นของสหรัฐนะทำให้การซื้อขาย ก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบนะครับปิดตลาดนี่ดาวโจนส์มีแรงเทขายทำกำไรมาด้วยนะครับเพราะว่าก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการกันอย่างต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้าที่จะเป็นวันหยุดช่วงคริสต์มาสนะครับก็ปิดตลาดก็ปรับลดลงไป 15.48 จุดครับสำหรับดาวโจนส์นะฮะ 0.9% ในขณะที่ NASDAQ นี่เกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับก็ขยับบวกขึ้นมา 0.05 จุดครับส่วน S&P 500 นั้นบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ 1.80 จุดครับ 0.09% นะครับดัชนีเคลื่อนไหวลบสลับบวกกันตลอดการซื้อขายนะครับ ส่วนยุโรปเองนะครับอย่างที่ได้เรียนไปว่าทางนายกรัฐมนตรีแอนโทนีซามาลานส์ของกรีซนะครับก็ได้จัดให้มีการโหวตเพื่อเลือกผู้นำก็คือประธานาธิบดีนะครับแต่ก็สรุปว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับไม่สามารถมีเสียงสนับสนุนเพียงพอซึ่งเขาเคยประกาศก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะยุบสภาคราวนี้สิ่งที่นักลงทุนเกรงกลัวกันก็คือว่าถ้ายุบสภามีความเป็นไปได้สูงที่พรรคฝ่ายค้านอย่างไซรีซาเนี่ยจะชนะการเลือกตั้งนะครับแล้วก็พรรคนี้เป็นพรรคที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายรัดเข็มขัดซึ่งก็อาจจะทำให้นโยบายการแก้ปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะของกรีซอาจจะมีปัญหาแล้วก็อาจจะกระทบไปถึงเอกภาพของกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้หุ้นของกรีซเมื่อวานนี้ก็ร่วงลงไปทันทีกว่า 3% นะครับของอิตาลีของสเปนนี่ปรับลดลงหมดนะครับแต่ว่าของตลาดที่เราเห็นนะครับฟุตซี่100นี่ยังดีนะครับบวกได้ 23.58 จุดครับ 0.36% ดัคเยอรมันทรงๆนะครับบวกไป 5.02 จุดครับ 0.05% แล้วก็ CC40 นะครับบวก 22.08 จุดครับ 0.51% ล้วนแล้วแต่อยู่ในแดนลบเป็นส่วนใหญ่ครับก็มาบวกกันในช่วงท้ายๆตลาดมีแรงซื้อพยุงขึ้นไปนะครับ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้มาดูกันนะครับก็ปรากฏว่า ของญี่ปุ่นนะครับแหมวันนี้เงินเยนก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยด้วยนะครับก็ทำให้ดัชนีนิเคอิเมื่อช่วง 9 นาฬิกานี้ปรับตัวลดลงอยู่นะครับ 109.24 จุดครับ 0.62% เซี่ยงไฮ้ยังบวกอยู่นะฮะหลังจากที่จีนมีนโยบายที่จะขยายสินเชื่อนะครับจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับก็ทำให้2-3 วันมานี้ก็หุ้นของจีนแล้วก็ห่างเสงนี่ก็คึกคักมากนะครับเซี่ยงไฮ้บวกอยู่ 13.33 จุดครับ 0.42% นะครับแต่ห่างเสงปรับลดลง 38.90 จุดครับ 0.6% สเตรทไทม์สิงคโปร์ก็ทรงๆนะครับบวกอยู่เล็กน้อยนะครับในขณะที่จาการ์ตาปิดทำการ ส่วนฟิลิปปินส์นะครับบวกอยู่ 44.25 จุดนะครับส่วนหุ้นไทยวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลดลงไปถึง 12.19 จุดนะครับโดยบัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธิรายเดียวนะครับ 1,500 กว่าล้านบาทนะครับเอาละครับวันนี้ไปติดตาม จากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลและก็สวัสดีครับท่านฟังครับผม
สำหรับวันทำการวันสุดท้ายของปีครับเป็นยังไงครับ
ครับผมทางไทยพาณิชย์มองว่าเซ็ตจะถูกกดดัน โดยราคาน้ำมันนะฮะที่จะมี ลักษณะของการแกว่งตัวนะครับแล้วก็แต่การเมืองของทางกรีซเองเนี่ยหน้าที่มีเรื่องเมื่อวานนี้เนี่ยคงจะไม่ลุกลามใหญ่โตมากนัก จะมีประเด็นเพียงแค่ราคาน้ำมันเท่านั้นเองที่จะมากดดันตลาดโดยภาพรวมแล้วมองว่าเซ็ตเนี่ยยังสามารถขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้แต่ ปริมาณการซื้อขายจะเบาบางให้กรอบไว้ที่ระดับ 1,500 ถึง 1,520 นะครับแล้วก็จุดรับข้างล่างเนี่ย 1,480 อย่างไรก็ตามเนี่ยนักลงทุนให้เล่นตามกรอบจุดรับและจุดต้านนะครับก็คือให้ระมัดระวังตรงที่ระดับ 1520 ครับ วันนี้ทางไทยพาณิชย์เอาหุ้น AP Property นะครับมาเรียนนำเสนอกำไรในไตรมาสในปี 2558 นะฮะจะมีลักษณะของการเติบโตลดลงแต่ในปี 57 ที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มของกำไรจะดีขึ้นทางไทยพาณิชย์มองว่า ควรจะซื้อขายเล่นที่ 1.25 เท่าของ Book Value นะครับ
ครับ
ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 6.80 บาทครับพี่ไพศาลครับ
ครับ
ขอให้ทุกท่านที่ดูรายการอยู่โชคดีปีใหม่นะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพปีหน้าฟ้าใหม่เราคงจะดูตลาดหุ้นแล้วก็ดูแนวโน้มการลงทุนกันต่อไปครับ
ครับ
วันนี้ขอลาสวัสดีปีใหม่ด้วยครับพี่ไพศาลครับ
ขอบพระคุณครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไว้ล่วงหน้าเลยครับคุณสุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม
เราไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูราคาน้ำมันกันครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
เอ กระดาษหมด
ค่ะ โอ้คุณลุงคะที่นี่อากาศดีจังเลยอะค่ะ
ไม่ต้องกลัว
Double A กระดาษจากคันนา ทุกๆ รีมปลูกบนคันนาที่ว่างเปล่า ทุกครั้งที่ใช้เท่ากับช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยลดโลกร้อน Double A
กระดาษจากคันนาค่ะ
ดี
ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ทั้งตลาดลอนดอนแล้วก็ตลาดสหรัฐก็พร้อมใจกันร่วงลงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดย WTI นะครับปรับลดลงไป1เหรียญ12เซนต์นะฮะ ก็ปิดที่53เหรียญ61เซนต์ในขณะที่เบรนท์เองก็ลงด้วยเช่นกันนะครับลงไป1เหรียญ57เซนต์ก็ปิดที่57เหรียญ88เซนต์ สำหรับ WTI นั้นก็ถือว่าเป็นระดับราคาต่ำสุดในรอบ5ปีเลยนะครับปัจจัยก็ยังเป็นปัจจัยเดิมๆครับความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ อุปทานที่ยังล้นเกินตลาดโลกอยู่นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนักลงทุนที่ถือสัญญาส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ก็คงไม่ต้องการที่จะถือสัญญาข้ามปีไปนั่นเองนะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับมาดูกันก็ปรากฏว่าเงินบาทก็ค่อนข้างจะทรงตัวอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับ 32.98 เปรียบเทียบกับที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ 32.97 นะครับในขณะที่เยนก็แข็งค่าขึ้นมานิดหน่อยครับ 120.48 จากเมื่อวานที่ปิดที่ระดับ 120.60 นะครับ ส่วนยูโรก็ยังอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับส่วนทองคำครับเมื่อคืนนี้ก็มีแรงเทขายนะครับก็คงจะคล้ายน้ำมันนะครับนักลงทุนที่ไม่ต้องการจะถือ สัญญาล่วงหน้าข้ามปีนะครับก็มีการเทขายออกมาทำให้เมื่อคืนนี้ย่อลงไป13เหรียญ40เซนต์นะครับปิดที่ 1,181 เหรียญ90 เซนต์เช้าวันนี้ก็มีแรงซื้อพยุงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับก็ประมาณล่าสุดนี้ก็ 1,186 เหรียญขึ้นมาประมาณ4เหรียญเศษๆนะครับซึ่งก็ทำให้เช้าวันนี้เมื่อรวมราคาแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งเดียวไม่เปลี่ยนแปลงนะครับโค้ด1196 เหรียญนะครับราคาสปอตเช้าวันนี้ราคาล่าสุดนี้เข้าใจว่าจะลงมาถึง10 เหรียญเพราะฉะนั้นราคาที่สมาคมค้าทองคำแจ้งล่าสุดในการประกาศครั้งแรกนี้ปรับลดลงไป100 บาทต่อบาททางทองคำนะครับก็โค้ด spot ราคา spot 1,186 เหรียญ50 เซนต์แล้วก็เงินบาทนี่ไป33 บาทเลยนะครับอ่อนค่าไปตรงนั้นแล้วนะฮะเอาละครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับ